กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 281 โดนเรียกตัว เฮ้ยให้ตายสิ ฮามยองอูตอนนี้เปิดประตูเข้ามาภายในสำนักงานอย่างแรง เอ๊ะพวกนายจัดการกับผู้เข้าสมัครภาษาอะไรกัน ฮามยองอูตะโกนดังลั่นในขณะที่ฟาดเอกสารเข้าไปกับโต๊ะทำงาน เหตุผลก็เป็นเพราะวิดีโอของหมู่บ้านแลนเซลที่ถูกถ่ายทอดสดเมื่อวานในตอนเช้า ไม่สิ ตัวของวิดีโอน่ะไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่สำคัญก็คือตัวละครหลักนั้นเป็นอาร์ค ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครเข้า Global Exhaust ต่างหากล่ะ ปัญหามันยิ่งเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายเป็นเป้าหมายที่ต้องคอยจับตามองอย่างเป็นพิเศษ ต้องขอกล่าวอีกครั้ง เหตุผลที่เกิดการทดสอบเข้าทำงานก็เป็นเพราะแผนกวางแผนของ Global Exhaust ต้องการจะค้นหา Master Code แต่แล้วนานมาถึงขนาดนี้แล้วแผนกวางแผนก็ยังไม่ได้รับเบาะแสอะไรเลยด้วยซ้ำว่า Master Code ดังกล่าวมันไปซ่อนอยู่ตรงส่วนไหน จากข้อมูลที่มี Master Code จะต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแกนหลักของ New World New World นั้นเป็นเกมที่ให้อิสระได้อย่างไร้ซึ่งขีดจำกัด แต่ถึงแม้กระทั่งว่ามันมีเนื้อเรื่องหลักคงอยู่ใน New World ก็จริง ตัวบทของเนื้อเรื่องที่จะดำเนินไปนั้นล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับการเติบโตของพวกผู้เล่น หากว่าผู้เล่นเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แบบนั้นเนื้อเรื่องก็จะรุดหน้าไปเร็วยิ่งขึ้น และหากว่าเติบโตช้าแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะถูกชะลอตามไปด้วย ซ่อน Master Code เอาไว้กับเนื้อเรื่องของเกม ปากูซองทิ้งความท้าทายนี้ไว้กับผู้เล่น Master Code ไม่ใช่อะไรที่จะหาเจอได้ เพียงแค่ใช้โชคและการเดาสุ่ม ปากูซองกำหนดเอาไว้แล้วว่า Master Code จะหาเจอได้ก็ต่อเมื่อมาถึงจุดที่กำหนด ด้วยฐานะดีไซเนอร์หลักของเกม ปาร์คอูซองได้ออกแบบจุดที่กำหนดเอาไว้กับเนื้อหาของเกม เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เวลาที่ล่วงเลยมา2 ปี แผนกวางแผนจึงได้แต่คอยเฝ้าสังเกตการรายงานและวิดีโอจากผู้เข้าสมัคร จากนั้นจึงคอยมองหาภารกิจที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักของเกมในอนาคต และสิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใดเลยก็คือการจัดการข้อมูล Master Code ซุกซ่อนอยู่ใน New World หมายความว่าผู้เล่นจะได้เป็นผู้ครอบครองมัน หากว่าข้อมูลของ Master Code หลุดลอยไปอยู่ในมือของผู้เล่นทั่วๆไป ซึ่งไม่ใช่ผู้เข้าสมัคร ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ Global Exhaust ก็จะตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้ว Master Code เป็นโปรแกรมที่มีเอาไว้เพื่อควบคุมทุกสรรพสิ่งใน New World หากว่าใครได้รับ Master Code ไปและคิดอยากจะลบข้อมูลผู้เล่นหลายพันในคราวเดียวแล้วก็ มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดใหญ่ของระบบจนทำให้ทั้งเกมเป็นอัมพาต นั่นคือสิ่งที่นักพัฒนาเกมคาดการณ์กันเอาไว้ หากว่าเกิดเรื่องราวดังกล่าว บริษัท Global Exhaust จะได้รับความเสียหายหลายพันล้านวอน และนั่นก็นับว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ Master Code ทำได้ มันยังมีเรื่องราวที่จะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นอีก ระบบของ New World เชื่อมต่อโดยตรงกับสมองผู้เล่น หากว่าเกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงจนส่งผลกระทบต่อระบบแล้วก็ ข้อผิดพลาดดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบกับสมองของผู้ใช้ด้วย ในกรณีเลวร้ายผู้เล่นอาจได้รับความเสียหายทางสมอง ก็นึกถึงเกม Sword Art ป่ะ Sword Art Online ป่ะทุกคนที่พระเอกชื่อคิริโตะน่ะ ไอ คนที่สร้างเกมขึ้นมา <laughs> ทำให้ทุกๆคนติดอยู่ในเกมนะผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วล่ะไม่ได้ดูหลายปีแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าผิดพลาดขออภัยนะ ถูกต้องแล้ว นั่นนับว่าเป็นสถานการณ์ที่พวกเขาเป็นกังวลมากที่สุด อันตรายอย่างใหญ่หลวงอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะเกมเสมือนจริงที่เชื่อมต่อโดยตรงกับสมอง ดังนั้นแล้วทุกเกมเสมือนจริงจึงได้มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยถึง 2-3 ชั้นติดตั้งเอาไว้ New World เองก็เช่นกัน ปัญหาคือ Master Code สามารถควบคุมอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยดังกล่าวได้ด้วย หากว่าผู้ที่ได้รับ Master Code ทำการปลดล็อกอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยและเริ่มต้นรีเซ็ตระบบใหม่ ข้อมูลจำนวนมหาศาลอาจจะเกิดการไหลทะลักเข้าสู่สมองของผู้ใช้ ข้อมูลเหล่านั้นมากมายมหาศาลเกินกว่าที่สมองของมนุษย์จะรับได้ไหว ผู้ใช้งานจะได้รับสิ่งที่เหมือนกับระเบิดข้อมูลจนทำให้สมองตาย และยังอาจจะมีกรณีเลวร้ายหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่นในกรณีที่ผู้เล่นทั่วไปได้รับ Master Code สำหรับกรณีเลวร้ายพวกเขาอาจจะถึงขั้นต้องปลดระวาง New World พร้อมกับสูญเสียเงินทุนหลายพันล้าน ถูกต้องแล้วการได้รับ Master Code มาเปรียบเหมือนกับเป็นความเป็นและความตายของ Global Exhaust กระทั่งว่าต้องใช้คนหลายร้อยหรือว่าหลายพันพวกเราก็ต้องหามันให้เจอ แต่การเก็บข้อมูลนี้เป็นความลับก็สำคัญเช่นกันหากว่าเกิดบริษัทคู่แข่งรู้ถึงเรื่อง Master Code สถานการณ์ก็อาจจะเกินกว่าที่จะควบคุมไว้ได้ ปัญหาที่ 2 คือหากบริษัทคู่แข่งได้รับ Master Code ไป ถ้าหากคู่แข่งทางการค้ารู้ถึงความจริงเรื่อง Master Code และความเสี่ยงของพวกผู้เล่น Global Exhaust จะต้องแบกรับความเสียหายทางการค้าครั้งยิ่งใหญ่ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใดคือต้องเหยียบข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ให้มิดจนกว่าพวกเขาจะได้รับ Master Code มาครอบครอง เป็นเพราะแบบนั้นทางทีมงานจึงตัดสินใจคัดเลือกผู้สมัครเข้าทำงาน พวกเราได้รับข้อมูลในเกมหลายทางเพราะแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันไปของผู้สมัครแต่ละคน เมื่อคืนฮามยองอูถึงกับนอนไม่หลับต้องเฝ้ามองหน้าจอตรวจค้นข้อมูลที่มีการเผยแพร่ไว้ทั้งคืน โชคยังดีที่สงครามระหว่างผู้เล่นที่บริเวณหมู่บ้านในหุบเขาไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่หากเกิดข้อมูลเรื่องของ Master Code รั่วไหลออกไปผ่านวิดีโอพวกนั้นก็ได้เกิดปัญหาใหญ่แล้ว ด้วยฐานะของผู้จัดการเขาจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ วิดีโอนั่นเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษ โฮมยองวัน อยู่ที่ไหน พาตัวเข้ามาเดี๋ยวนี้ ฮามยองอูตะโกนออกมาอย่างโกรธกริ้วพร้อมๆกับนั้นโฮมยองวันก็รีบวิ่งเข้ามาที่แผนกวางแผนพร้อมกับส่งเสียงดัง หัวหน้าครับเรื่องใหญ่ครับ เรื่องใหญ่อะไร มันจะมีอะไรใหญ่กว่าปัญหานี่อีกล่ะ ครับเรื่องนั้นไม่ใช่สิดูข้อมูลตรงนี้ก่อนครับแผนกประชาสัมพันธ์ภายนอกติดต่อเข้ามาตอนเช้าแล้วเอานี่ให้ดูนะนี่มันส้มหล่นเลยนะครับส้มลูกใหญ่ด้วยนะ โฮมยองวันเริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น ก็ตัดฉากนะครับไม่รู้ว่าเอาอะไรมาให้ดูนะผมว่ามันคล้ายๆกับที่เพื่อนเราบอกแล้ว ผมเดาไว้ว่ากษัตริย์เรียกตัวแต่เพื่อนของเราเนี่ยที่ใช้รูปแมวเป็นโปรไฟล์เนี่ยคุณอะไรนะผมจำชื่อเขาไม่ได้เขาเดาว่าไม่เป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นทาง Global Exhaust นะซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีน้ำหนักไปทาง Global Exhaust มากกว่านะครับไปติดตามกันต่อนะ เฮ้ยอะไรกันอีก ช่วงตอนเช้าที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเขาได้กลายเป็นดาวเด่นดวงใหญ่ที่เป็นสง่าตัวเขาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะกลายมาเป็นแบบนี้ หลังไปหมู่บ้านแลนเซลเพื่อเข้าร่วมสงครามปกป้องหมู่บ้านยอนอูรู้สึกได้ว่านี่คือภาระอันใหญ่หลวง สงครามครั้งนี้แตกต่างจากครั้งใดๆ ด้วยผลลัพธ์ของมัน งานอันยากลำบากทั้ง2 ปีซึ่งพยายามกระทำมาตลอดอาจจะหลุดลอยไป ของที่โจรเก็บกู้มามูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนเอาไว้กับหมู่บ้านแลนเซลสินค้าภายในร้านค้าอาร์คทั้งหมดรวมๆกันแล้วเป็นเงินนับหมื่นๆเหรียญทอง และเงินนับหมื่นเหรียญทอง พอแปลเปลี่ยนแล้วมันเทียบเท่าได้กับเงินหลายร้อยล้านวอน มันเป็นจำนวนมากมายมหาศาลพอที่จะทำให้คนฆ่าแกงกันได้ ด้วยจำนวนเงินเท่านี้ที่อาจจะหลุดลอยเพียงแค่สงครามหนึ่งครั้งยอนอูยังไม่คิดจะพักในช่วง2 วันที่ต้องดำเนินการ เขานอนไม่หลับ แม้ว่าจะอยู่ในเกมยอนอูก็กระตือรือร้นที่จะต้องทำงานให้เสร็จ โดยที่ไม่คิดแม้แต่จะพักเลยสักนิด ถ้าหากว่าเราแพ้เราได้ตายเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแน่เลยโอ้ย นับว่าเป็นโชคดีไม่น้อยที่ชัยชนะของสงครามนั้นอยู่กับฝ่ายอาร์ค เขาเสี่ยงชีวิตปกป้องทรัพย์สินของตัวเองอย่างสุดกำลัง ทุกความเครียดทั้งหมดคล้ายกับถูกตัดขาดจนเขาหลับไปนานกว่าที่จะตื่นก็ตอนเช้าแล้ว แต่ว่าพอเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นอย่างไม่คิดอะไรปากของเขาก็ต้องอ้าค้างคล้ายกับสติหลุดลอย มันตื่นเต้นมากเลย ตั้งแต่ที่ซอเดนดาปรากฏขึ้นเขาก็เงียบหายนะแต่ว่าครั้งนี้ก็กลับมาทำงานใหญ่อีกแล้วนะ สมแล้วเหรอที่เป็นดาร์กวูฟเขานี่แหละคือวีรบุรุษแห่งนิวเวิลด์ตัวจริงเสียงจริงเลย ดาร์กวูฟดาร์กวูฟดาร์กวูฟวู้ฮู้ ยอนอูที่กำลังจะเข้าไปในเว็บไซต์ประมูลสินค้าเพื่อตรวจสอบราคาตลาดแต่แล้วกลับต้องสะดุดตาที่หน้าเว็บหลักของนิวเวิลด์ในตอนนี้ กระดานข่าวสารและข้อมูลเต็มไปด้วยการพูดคุยถึงเรื่องของดาร์กวูฟ และยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่ไม่ได้ดังแต่ว่ากลับติด10อันดับแรกของผลในการค้นหาในเว็บไซต์ Dark Wolf ตอนนี้มีแฟนคลับเข้ามาค้นหาชื่อเขาจนติดอันดับการค้นหา ลำดับที่3หรือว่า4เข้าไปแล้ว ผลลัพธ์เช่นนี้เทียบเท่าได้กับว่าแทบจะมีแฟนคลับอยู่ทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียว นี่มัน เรื่องอะไรกันน่ะ ยอนอูมองไปยังหน้าจอที่เต็มไปด้วยชื่อของ Dark Wolf ด้วยสีหน้าสุดโง่งมแน่นอนว่ายอนอูนั้นรู้ว่าจะต้องได้รับความสนใจในระดับหนึ่งเป็นเพราะการถ่ายทอดสดสงครามที่หมู่บ้านแลนเซล ตอนที่เขาเจรจากับสถานีโทรทัศน์ก็ไม่ได้คาดหวังถึงผลลัพธ์อะไรมากถึงขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ แต่แล้วสิ่งที่ได้รับการตอบรับแบบนี้ช่างแตกต่างไปจากที่ยอนอูคาดหวังเอาไว้หลายสิบเท่านัก ยอนอูตอนนี้จ้องมองหาหน้าจอด้วยสีหน้าที่แข็งค้างไปแล้ว เขาเป็นคนที่เล่นเกมอยู่ตลอดทั้งวี่ทั้งวันแต่แล้วในวันหนึ่งกลับได้รับความสนอกสนใจจนท่วมท้นถึงขนาดนี้มาได้ยังไงนะ ยอนอูไม่สิ ดาร์กวูฟในตอนนี้ได้กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายกล่าวกันตามตรงแล้วเขานั้นทำตัวไม่ถูก กริ๊งกริ๊ง จินตนาการว่าเป็นเสียงโทรศัพท์นะครับทุกคน เสียงโทรศัพท์มีสายเรียกเข้าดังขึ้น เขารับสายมันมาอย่างมึนงง สวัสดีครับ ดาร์กวูฟนิมหรือเปล่าครับ ครับใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่านะ ผมเป็นผู้สื่อข่าวของรายการข่าวพิเศษที่คุณโทรหาเมื่อวันก่อนอียุนกิวครับ อ๋อคุณผู้สื่อข่าวนั่นเอง มีอะไรเหรอครับ ยอนอูตอนนี้ยังคงตกตะลึงเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากตื่นนอนเขาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่คล้ายกับเบลออยู่ไม่น้อยแต่แล้วอียุนกิวคล้ายๆกับลังเลก่อนที่จะพูดต่อชื่ออ่านยากหน่อยนะทุกคนอียุนกยูนะครับผมออกเสียงกล้ำไปเลยนะอียุนกิวนะ คือว่า ไม่สิผมพูดเรื่องนี้ทางโทรศัพท์ไม่ได้ครับมันมีผลกับปัญหาในสิทธิ์ของวิดีโอเป็นเพราะแบบนั้นช่วยมาที่สถานีออกอากาศตอนนี้ได้หรือเปล่าครับ บอกผู้ดูแลความปลอดภัยว่าเป็นดาร์กวูฟก็พอครับ ในเมื่ออียุนกิวพูดด้วยท่าทีที่แปลกประหลาดยอนอูจึงรีบไปถึงที่หมาย เมื่อไปถึงสถานีออกอากาศชายหนุ่มก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างว่องไว ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับดาร์กวูฟนิมใช่หรือเปล่าครับผมอียุนกิวครับ อ่ะครับสวัสดีครับ ว่าแต่ทำไมให้มาแต่เช้าเลยล่ะครับหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันอ่ะ เกิดเรื่องเหรอ จะว่างั้นก็ได้ครับค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว ฮะเรื่องใหญ่เหรอ ตรงนี้ยังพูดไม่ได้ครับขอเรียนเชิญข้างในก่อน ทางหัวหน้าผมกำลังรอคุณอยู่ครับ อียุนกิวเชื้อเชิญยอนอูเข้าไปยังสถานีออกอากาศ เมื่อตอนที่มาถึงห้องประชุมชายวัยกลางคนก็รออยู่ก่อนแล้ว อีกฝ่ายเป็นหัวหน้าที่รับผิดชอบแผนกข่าวพิเศษเกม ยอนอูทักทายหัวหน้าของที่นี่ก่อนที่จะนั่งลง พอนั่งลงแล้วอีกฝ่ายก็หัวเราะขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยและเอ่ยปาก วันนี้น่ะได้เข้าอินเทอร์เน็ตบ้างหรือยังครับ ครับก็เข้ามาบ้าง นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเราอยากจะเจอคุณในวันนี้ครับ เพราะเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอครับ ครับผมก็ตัดฉากกันไปแล้วนั้นทุกคนตัดฉากด้วยการที่ ถูกสถานีโทรทัศน์เรียกตัวมาเมื่อตอนกลางคลิปผมบอกว่า Global Exhaust เรียกตัวใช่ไหมผมพูดผิดเนี่ยเพื่อนเราบอกว่าทางสถานีหรือว่าทางกษัตริย์อาจจะเรียกตัวนะซึ่งเพื่อนเราเดาถูกก็เป็นสถานีทุกคนผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะ เอาว่าผมยังคงเดาผิดอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยว part ถัดไปตอนถัดไปมีชื่อตอนว่าขอเวลาสักครู่นะครับผมไปติดตามการเล่าเรื่องของผมนายกระเบื้องในคลิปถัดไปได้เลยนะขอบคุณที่ฟังผมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ